สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BKKMEETS นะคะ โดยวันนี้นะคะโฟจะมาให้ความรู้ทุกๆท่านเกี่ยวกับวิธีการใช้งานโปรแกรม Zoom อีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการตั้งค่า Passcode ของ Personal Meeting ID ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เราจะสามารถกำหนดเลขของการประชุมได้ ดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เข้าสู่โปรแกรม Zoom นะคะ ไปที่ zoom.us นะคะ กด Sign in นะคะ ใส่อีเมล Password และทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่คำว่า Setting นะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เข้าไปที่ Setting ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอกับคำว่า Personal Meeting ID Passcode นะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นคำว่า Meeting Passcode ค่ะสำหรับ Meeting Passcode นะคะ ก็จะเป็น Meeting ที่เราทำการจัดตารางหรือว่า Schedule ไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราสามารถคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยน Passcode ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำในส่วนของ Personal Meeting ID กันนะคะ คลิกไปที่คำว่า Edit ค่ะ หลังจากที่เราคลิก Edit แล้วนะคะ เขาก็จะให้เรามาใส่ Passcode ที่เราอยากจะตั้งเป็น Personal Meeting ID ของเรานะคะ โดยที่ทุกๆท่านสามารถกำหนดตัวเลขได้ค่ะในที่นี้เดี๋ยวกำหนดเป็นเลขนี้ก่อนนะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาทำการทดสอบนะคะ โดยที่เข้ามาหน้าคำว่า Meeting นะคะ จากนั้นกดคำว่า Schedule a Meeting ค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้า Schedule Meeting แล้วนะคะ เขาก็จะให้เราสร้างห้องประชุมนะคะ เราก็ทำการใส่ Topic นะคะ ใส่ช่วงเวลานะคะ ใส่ระยะเวลาที่ต้องการประชุมนะคะ มาถึงขั้นตอน Meeting ID นะคะ ปกติแล้วอะค่ะ เวลาที่เราสร้างห้องประชุมนะคะ เขาก็จะทำการ generate automatic ให้เราก็คือเป็นเลขห้องนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น passcode อื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ที่เรา setting ไว้นะคะ และก็จะมีในส่วนของ personal meeting ID นะคะ ที่เราจะสามารถกำหนด passcode ได้นั่นเองค่ะ ที่เราทำการตั้งค่าเอาไว้นะคะ ก็จะยังอยู่อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะกด save ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะทำให้การตั้งค่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยที่เราสามารถกำหนด passcode เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำได้ในครั้งหน้า และครั้งถัดๆไปนะคะ อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ลองเข้าไปทำการ setting นะคะ และก็ทำการสร้างห้องประชุมดูค่ะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีโปรแกรม Zoom ใช้งานนะคะ ก็ขออนุญาตฝากเป็นลิงก์ของบริษัทนะคะ bkkmeets.live นะคะ สามารถเข้าไปชมแพ็กเกจดีๆได้ที่ www นี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถาม สามารถติดต่อมาที่ Line @zoombkk หรือโทรเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเอาความรู้ดีๆมาฝากทุกๆท่านอีกนะคะ ช่วยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ